เดี๋ยวนะ พี่ปอยก็เป็นพี่ของพวกเราทั้งสองคน ทำไมผมต้องออกค่าใช้จ่ายคนเดียวด้วย
อ๋อ ได้งั้นเรื่องค่าใช้จ่ายฉันรับผิดชอบเองแต่แกต้องเอาพี่ปอยไปอยู่ด้วย
พี่ ผมทำงานทั้งวันนะผมจะเอาเวลาไหนไปดูพี่ปอย
นี่อะไรของแกวะเนี่ยดูแลก็ไม่เอาให้ค่าใช้จ่ายก็ไม่เอานี่แกจะเอายังไงกันแน่วะ
เออ มึงพูดอะไรละ เดี๋ยวค่าใช้จ่ายอ่ะผมรับผิดชอบเอง ดูแลพี่ปอยดีก็แล้วกัน
นี่พี่มาทำไมเนี่ย ยังมีหน้ามาถามอีกเหรอ เงินค่าดูแลพี่ปอยเมื่อไหร่แกจะโอนให้ฉันวะ ไหนบอกว่าจะโอนทุกวันที่15ของเดือนไงนี่มันก็2 อาทิตย์แล้วนะเว้ยหมายความว่าไงวะ
นี่ผมถามจริงอะ นี่ลงทุนถอมาถึงที่นี่ก็เพื่อแค่เรื่องเงินเนี่ยนะ พี่รู้อะไรไหม แค่ผมเซ็นสัญญาในเอกสารไปเนี่ย ผมก็สามารถเลี้ยงชีวิตพวกพี่ได้ทั้งชีวิต
เหรอ ถ้าแกรวยมากก็ค่าดูแลรักษาพี่ปอยมาดิ
ไปซะ แล้วก็ไม่ต้องมาเกะกะลูกตามอีก พี่ปอย พี่รู้ไหมว่าผมยุ่งมากแค่ไหนอ่ะพี่จะเรียกผมกลับมาทำไมเนี่ย
ไต นี่เป็นเงินเก็บที่พี่พอมีอยู่ พี่เอาไว้ให้แกนะ
พี่ปอย เงินเนี้ย พี่เอาเก็บไว้เถอะ พี่ก็รู้นี่ว่าผมมีอยู่แล้ว
แกรับไปเถอะ แล้วพี่ขอแกอีกอย่างหนึ่ง แกอย่าบอกให้บอยรู้นะ
<coughs> เดี๋ ยว นี่มันหมายความว่ายังไง
คือช่วงนี้ผลผลิตไม่ค่อยได้ราคาเลยครับแต่ผมสัญญานะครับเงินที่ค้างไว้ผมจะหามาคืนแน่นอนนะครับ
จะหามาคืนนี่นายค้างค่าเช่าจะมาตั้ง2 เดือนแล้วนะ
เจ๊ครับคือผมรับปากนะครับผมขอเวลาอีกสักหน่อยนะครับผมจะหามาคืนจริงๆนะครับ
โอ๊ย จะหาเวลามาคืน นี่ถ้ามีจ่ายก็จ่ายมาถ้าไม่มีจ่ายก็ไปย้ายของออกไป
เจ๊ครับ เงินที่พี่ชายผมติดเจ๊ เดี๋ยวผมเป็นคนจ่ายให้เองครับ
ง่ายๆแบบนี้มันก็จบตั้งแต่แรกแล้ว นี่บอกเลขบัญชีน้องแกด้วยนะบัญชีเดิม
เงินนั่นน่ะถือว่าฉันยืมแล้วกันไว้ที่จะหามาคืน
ไม่ต้องหรอกพี่ เงินนั้นเป็นเงินของพี่อยู่แล้ว และอีกอย่างหนึ่งอะ ผมมีเรื่องสำคัญอยากจะบอกพี่
พี่รู้ ว่าแกสองคนนะไม่ค่อยถูกกัน แต่อย่างน้อย ถ้าพี่ไม่อยู่แล้วอ่ะ แกก็จะเหลือกันแค่นี้ ยังไง แกต้องรักกันไว้ให้มากนะ
พี่ปอย พวกเราเป็นพี่น้องกันนะ ยังไงซะ หุ้นของบริษัทผมก็ยกให้พี่บอยเขาอยู่แล้ว
แกก็รู้นิสัยไอ้บอยมันดี ถ้าแกยกหุ้นให้มันตรงๆอ่ะ ไอ้บอยมันไม่เอาอยู่แล้ว อย่าให้ชีวิตพี่ที่เหลือ ต้องเป็นภาระของพวกแกสองคนเลยนะ
ปอยอย่าพูดอย่างนี้สิ
ไต แกเป็นคนฉลาด พวกแกสองคนต้องช่วยเหลือกันได้อยู่แล้วแหละ
พี่ไม่ต้องเป็นห่วงนะ ยังไงผมก็ไม่ทิ้งทุกคนแน่นอน
แกทำไมไม่บอกฉันตั้งแต่แรกอะ
พี่บอย ขอแค่เราเป็นพี่น้องที่รักกัน ช่วยเหลือกัน แค่เนี้ย พี่ปอยเขาก็หมดห่วงแล้ว
แต่ พี่ก็ไม่อยากเป็นภาระแกอยู่ดีอะ
พี่บอย เราเป็นครอบครัวเดียวกันนะ ผมจะทิ้งพี่ได้ยังไงอะ เราจะเคียงข้างกันไปจนสุดทาง ต่อไปเนี้ย เรามาสู้ไปด้วยกันนะพี่